สาระดีๆหนึ่งนาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
นอกจากจังหวัดจันทบุรีที่ถือได้ว่าเป็นนครอัญมณีโลก โดยพลอยเนื้อแข็งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกจะผ่านการเผาเพื่อปรับปรุงคุณภาพและเจียระไนที่จันทบุรีแล้ว กรุงเทพมหานครก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญ ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของไทย โดยมีแหล่งการค้าขายที่สำคัญอย่างย่านถนนสีลม สุรวงศ์ มเหศักดิ์ หรือที่รู้จักกันในนาม ถนนอัญมณีบ้านหม้อ แหล่งผลิตและค้าเพชรที่ขึ้นชื่อมายาวนาน เยาวราชที่ได้รับการขนานนามว่าถนนสายทองคำ ตลอดจนถนนเจริญกรุงและถนนข้าวสารที่ผู้ที่ชื่นชอบเครื่องประดับเงินจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง จี ไอ ที ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จี ไอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช